สวัสดีครับ มาดู power bank ตัวใหม่ที่กำลังวางขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์ ตอนนี้ยอดกำลังพุ่งเลยนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะ ผมก็เลยจัดมาตัวหนึ่งมาใช้เองด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เห็นเขาบอกว่าความจุอยู่ที่ 50,000 มิลลิแอมป์นะครับ ลองดูแพ็กเกจมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบดูรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้านหน้าเขียนว่า 2 USB 3 Input 2 LED นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันด้านหลังก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับในกล่องนะครับก็จะมีตัว power bank นี่นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ โอ้โห นี่ดูมือนะครับ เทียบกับขนาดมือ ขนาดใหญ่พอสมควรเลย เป็นยี่ห้อ SUNESY นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแผ่นแปะกันรอยมาให้สำหรับพอร์ตการใช้งานจะมีไฟ LED 2 ดวงนะครับ มี Type C 1 พอร์ต Lightning แล้วก็จะมี Micro USB ส่วนขาออกนะครับ ก็จะมีสีแดง 2 แล้วก็สีดำอีก 2 นะครับ ด้านล่างเป็น SUNESY Powerbank นะครับ 50,000 มิลลิแอมป์โอ้โห DC 5 โวลต์ 2 แอมป์ Output ก็ 5 โวลต์ 2.1 นะครับ 4 พอร์ตเลย ใหญ่ดี หนักด้วย แต่หนักไม่มากครับ ก็โอเค ดูไม่ได้ฟิตเปี้ยนะครับ ลองฟังเสียงใกล้ๆ ประมาณนี้ ปุ่มเปิด ตอนนี้แบตมา 62% นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Input Output ไม่แน่ใจว่าโชว์อะไรบ้างนะครับ จะไม่มีการชาร์จนะ นี่นะครับ ถ้าดับเบิลคลิกจะเป็นเปิดไฟ นี่นะครับ ไฟไม่ได้สว่างนะ ไฟก็แค่ระเรื่อแต่สามารถใช้งานตอนมืดๆได้นะครับ ติดทั้ง 2 ดวง กด ถ้าดับเบิลคลิกจะเป็นเปิดไฟนะครับ สังเกตใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นลายสารเล็กๆทำให้ไม่ค่อยเป็นรอย เป็นรอยยากนะครับสำหรับด้านหน้าด้านหลังนะ โอเค ประมาณนี้ลองมาชาร์จกันเลย หลังจากที่ทดสอบแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในส่วนของฝั่งทางนี้เนี่ยจะเป็นขาเข้าก็คือพอร์ต USB-C พอร์ต Lightning แล้วก็ตัว Micro USB จะเป็นไฟขาเข้าชาร์จเข้าตัว power bank นะครับ ส่วนไฟออกจะมีแค่ 4 พอร์ต USB-A นะ ผมได้ทำการทดลองชาร์จไฟเข้าด้วยพอร์ตทั้ง 3 แล้วนะครับ ตัวที่ชาร์จไฟเข้าได้เร็วสุดก็คือพอร์ต USB-C ชาร์จด้วยความเร็วก็ประมาณ 2 แอมป์นะครับ ส่วนตัว Lightning กับตัว Micro USB ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ประมาณ 1.5 แอมป์แถวๆนี้นะครับ ส่วนการชาร์จไฟออก ผมทดลองแล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นที่พอใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูกับตัวแท็บเล็ต Android นะครับสำหรับพอร์ตที่เป็น USB-A นะครับ ตัวนี้ชาร์จเข้าด้วยความเร็วประมาณ 1.27 แอมป์นะครับ แต่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ลดเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะ เช่นเดียวกันพอร์ตข้างๆ ตามสเปคนะครับ บอกว่าชาร์จ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับ แต่จริงๆก็มันก็ไม่ได้ครับ มีโวลต์ตกด้วยนะ ดู 4.91 แล้วก็ 1.2 แอมป์นะครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นที่พอใจเท่าไหร่นะครับ จริงๆ น่าจะออกแบบได้ดีกว่านี้สำหรับพอร์ตสีดำนะครับ มาดูพอร์ตสีดำก็จะประมาณ 1.21 นะครับ 4.9 เหมือนกันโวลต์ตกด้วยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สีมันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกแบบสีมาเพื่อให้มันต่างกันตรงไหนนะครับ ลองดูเนี่ยสีแดงกับสีดำนะครับ ลองมาชาร์จให้ iPad บ้างนะครับสำหรับ iPad เครื่องนี้ เดี๋ยวผมจะเสียบฝั่ง iPad ทิ้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้ iPad เหลือไฟอยู่ประมาณ 23% นะครับ ก็น่าจะชาร์จเร็วได้ น่าจะดึงไฟเต็มที่ถ้าเกิดเขาทำได้นะครับ ลองมาดูผมจะเสียบทีละพอร์ตเช่นเดิมนะครับ สำหรับกรณีที่เป็นพอร์ตสีแดงนะครับ ชาร์จด้วยความเร็ว เฮ้ โวลต์ตกด้วย แล้วก็ความเร็วไม่ถึง 1 แอมป์ผมว่าน่าจะไม่เข้ากันกับ iPad นะครับ เมื่อสักครู่ชาร์จกับ Android ค่อนข้างเร็วเลยนะ เร็วกว่า 1 แอมป์แต่ตัวนี้ได้ 0.9 เองนะครับ เหมือนจะออกแบบมาได้ไม่ดี เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ 0.97 ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ compatible กับตัว iOS นะครับ 0.97 0.96 ตัวนี้ก็เช่นเดิม 0.97 ครับ ทั้งที่ควรจะชาร์จได้เร็วกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูของยี่ห้อ Xiaomi บ้าง ผมเคยมี Xiaomi ตัวนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ Xiaomi โอ้โห จ่ายได้เต็มๆเลยนะครับ 2.23 ด้วยซ้ำไปนะ เร็วมากๆสำหรับ Xiaomi ตัวนี้ โอ้ นับถือ ออกแบบมาได้เต็มที่เลยเนี่ยครับ 2.27 แต่ต่างกันนะ ตัวที่เป็น SUNESY นะครับ พอชาร์จแล้วเนี่ย มันได้แค่ 0.9 เอง ได้แค่ 0.97 นะครับ ก็สรุปว่าตัวนี้ออกแบบมาได้ไม่ค่อยดี ก็หวังว่าตัวนี้จะเป็นทางเลือกให้ทุกๆท่านนะครับ ถามว่าเชียร์ตัวนี้ไหมก็เฉยๆครับ เอาข้อมูลมาฝาก ผมเองก็ยังรู้สึกไม่พอใจ เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่เอา power bank ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาใช้งานมาแนะนำรีวิวให้ชมนะครับ เผื่อหลายๆท่านจะได้ข้อมูลจริงก่อนสั่งซื้อนะครับสำหรับตัวนี้เป็นยี่ห้อ SUNESY นะครับ ประจุ 50,000 มิลลิแอมป์แต่ว่าเรื่องการชาร์จออกเนี่ยผมยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ น่าจะมีพอร์ตที่มากกว่าพอร์ต USB-A แล้วก็น่าจะชาร์จได้เร็วกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามคาใจกับตัว power bank ตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมทดสอบเพิ่มให้นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิป เป็นคอมเมนต์หลายๆท่านที่ซื้อไปก็หน้าตาแบบนี้แหละนะครับ ได้สินค้าตามสั่งนะครับ ตามที่เขียนเอาไว้หน้าร้าน แต่ว่าประเด็นคือเป็นสินค้าที่สเปคไม่ได้ตรงตามคาดหวังเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับหลายๆท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แล้วก็ถ้าเกิดค้นหามาเจอก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจ ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์หน้าร้านตามที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปก็ได้ เป็นร้านทาง Lazada นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา power bank ขนาดใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางที่ราคาไม่แพงประมาณ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมือถือที่ขนาดใหญ่เป็นแท็บเล็ตอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันชาร์จไม่ทันนะ ก็ลองประเมินเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ